สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว เจ้า New MG สาม Hybrid Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะรุ่น X นะครับ ตอนนี้เราใช้ระบบตัว ADAPTIVE Cruise Control อยู่นะครับลูกค้า แล้วตัวนี้มีระบบที่เป็น Stop and Go ด้วยนะครับลูกค้า ณ ตอนนี้เราตั้งความเร็วไว้ที่อยู่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลูกค้า สังเกตว่าเราเราสามารถตั้งระยะห่างจากข้างหน้าได้ สาม ระดับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตั้งไว้ระดับไกลสุดนะครับ ระยะระดับ สาม นะครับ สังเกตว่าถ้ารถข้างหน้าเขามีการชะลอนะครับ แล้วเราก็ชะลอเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ว่าผมไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ มันจะ มันจะวัดความเร็วจากข้างข้างหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าข้างข้างหน้าเขาชะลอแล้วเราจะชะลอไหมนะครับ นี่นะครับ ความเร็วต่ำลงแล้วนะครับ จากที่ตั้งไว้ ห้าสิบห้า ตอนนี้เหลือแค่ สามสิบ กว่านะครับ มันเบรกเองนะครับนี่ผมไม่ได้เบรก นะครับ มันชะลอเองนะฮะเห็นไหมความเร็วต่ำเลยนะครับ ถึงจุดจุดนิ่งเลยนะครับลูกค้าสามารถถ้ารถข้างหน้าหยุดนิ่งรถเราก็ จอดถึงจุดจุดนิ่งได้เลยนะครับ นะฮะลองดูไปเรื่อยๆนะครับลูกค้ารถเวลารถไหลหรือว่ารถติดอยู่แบบนี้ลูกค้าเราจะสะดวกสบายมากในการ ในการใช้ระบบนี้ลูกค้ามันก็จะไหลของมันไปเรื่อยๆนะครับ เวลารถเร็วเราของเราก็จะเร่งขึ้นมาเองนะครับ เวลารถช้าเราก็จะช้าเองนะครับ สังเกตว่ามีรถปาดเข้ามานะครับลูกค้ารถเราก็จะชะลอเองนะครับ ผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับ เห็นไหมฮะความเร็วตอนนี้อยู่แค่แปด แต่เราตั้งไว้ที่ห้าสิบห้านะครับแต่ถ้าไม่มีรถข้างหน้านะครับความเร็วของรถของเราก็จะเป็นห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เห็นไหมฮะอ่ามันก็จะไหลไปเรื่อยๆตามรถข้างหน้าไปนะครับ เดี๋ยวถ้ารถข้างหน้าเขา ไปเลนขวานะครับรถเราก็จะเร่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าพอเจออีกคันหนึ่งที่ขับช้ารถเราก็ จะช้าตามนะครับอันนี้ดูนะฮะว่าจะถึงจุดจุดนิ่งไหม อ๋อพอดีรถมันไหลซะก่อนนะครับ พอมีรถเข้ามาแทรกปุ๊บนะครับรถเราก็จะชะลอนะครับเพื่อให้อยู่ระยะห่างจากรถข้างหน้านะครับ นี่ฮะตัวนี้เวลารถติดถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับลูกค้า มีรถปาดเข้ามาเรื่อยๆในการที่มันชะลอหรือว่าห่างจากรถข้างหน้าอันนี้ถึงจุดจุดนิ่งไหมฮะหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะฮะ โดยที่ผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะลูกค้าเห็นไหมเวลารถข้างหน้าไหลเนี่ยรถเราก็จะเคลื่อนที่เองอัตโนมัติเห็นไหมครับ อืมคือระบบนี้มันดีแบบนี้ลูกค้าเวลารถติดแบบนี้ครับ เราแค่ประคองพวงมาลัยนะครับแล้วก็คอยระวังแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะก็ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆนะครับลูกค้า ระบบนี้ดีจริงนะครับลูกค้าซึ่งคุ้มมากถ้าซื้อในรถ ราคาแค่ห้าแสนไปปลายลูกค้า นะครับ เห็นไหมฮะมันชะลอเอง นะครับในการที่มันเว้นระยะห่างเนี่ยมันมีสามระดับนะผมผมตั้งระยะไกลสุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับลูกค้า จะให้ดูว่าใช้งานจริงใช้ได้นะครับลูกค้าถ้ามีถ้าทำมาแล้วใช้งานจริงไม่ได้ไม่ต้องทำเพราะว่าเราทำมาแล้วใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงใช้ได้ด้วยนะครับ อืม ฉะนั้นระบบนี้ใช้งานได้ดีมากครับลูกค้า